สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักค้าสลากทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณครู สวัสดีท่านผู้ปกครอง สวัสดีนักเรียนนะครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้ขออนุญาตคุยกับเพื่อนๆนักค้าสลากนะครับ ช่วงนี้หลายๆคนคงกำลัง เริ่มต้นวันหยุดยาวใช่ไหมครับ หยุดยาว6 วันนะครับ อย่าหลง <laughs> อย่าหลงวันหลงคืนนะครับ เราจะมีงานเยอะเลยนะครับ วันนี้เลยมาทำคลิปนะครับ ถือว่าเป็นการเตือนกันไว้นะครับ ว่า มันมีงานอะไรด้วยนะครับ มันมีงานอะไรด้วยเกี่ยวกับการค้าของเรานะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะพลาดซะนะครับ มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะครับ เปลี่ยนนี่แปลว่าเปลี่ยนช่วงนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราจะเจอในช่วงแรก ในวันที่ 31 สิงหานี้ก่อนครับ เป็นการออกสลากนะครับ เป็นการออกสลาก ซึ่งความจริง สลากไม่เคยออกวันที่ 31 ใช่ไหมครับ เราจะออกวันที่ 1 กับ 16 แต่วันที่ 31 กรกฎาเนี่ยไม่รู้พูดผิดหรือเปล่านะ 31 กรกฎาเนี่ยจะมีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลทดแทนวันที่ 1 สิงหานะครับ วันที่ 11 31 นะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันหยุดเนี่ยก็มีการออกสลากนะครับ การออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ทดแทนงวดวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ เดี๋ยวจะไปงงซะ <laughs> นะครับ วันที่ 1 ไม่มีออกนะครับ <laughs> นะครับ 19 ล้านแล้วนะครับ หวยดิจิตอลที่ออกวันที่ 31 นะครับ 19 ล้าน ใกล้ 20 ล้านเข้าไปแล้วนะครับ ส่วน อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับการค้าสลากของเราก็คือ เรื่องของหวย L6 N3 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ จะมีหวย L6 N3 เลย นะครับ ซึ่งกำลังจะ เกิดขึ้นในไม่ช้านี้นะครับ เกิดขึ้นในไม่ช้านี้นะครับ N3 ที่เป็น3ตัวนี้ก็คือเหมือนกับ บนดินนะครับ L6 N3 นะครับ N3 ก็3ตัวนะครับ 3ตัวนี้ ได้รางวัลทั้ง3ตัว และ2ตัวนะครับ 3ตัวก็ได้ด้วย2ตัวก็ได้นะครับ แต่2ตัวต้องเป็นเต็งนะครับ แต่3ตัวนี้เป็นโต๊ดนะครับ 3ตัวเป็นโต๊ดไม่น่าจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวหลังด้วยนะครับ ก็มี4รางวัล นะครับ ก็การให้รางวัลก็ต่างไปจากเดิมนิดนึงนะครับ นี่คือ N3 ส่วน L6 นี่ L6 นี่เหมือนดิจิตอลเลยนะครับเหมือนหวยดิจิตอลเลย 100% เลยนะครับเหมือนหวยดิจิตอล 100% เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอกับสิ่งใหม่ๆอีกในช่วงต่อจากนี้ไปอีกไม่นานนักนะครับเพื่อนๆนะคะสลากก็คอยดูกันแล้วกันนะครับก็อาจ จะรับสมัครใหม่นะครับอาจจะรับสมัครผู้ค้า ชุดใหม่หรือว่าให้ชุดเก่าสามารถทำได้ด้วย ก็แล้วแต่นะครับลองคอยดูข่าวไว้นะครับก็ทำความเข้าใจไว้ก็แล้วกันนะครับส่วนเรื่องรางวัลน่ะเหมือนกันเลยนะครับL3 เนี่ยนะ L3 นี่ก็คือรางวัลที่อยู่หลังสลากเลยนะครับรางวัลเดียวกันเลยนะครับลักษณะเดียวกันเลย ราคาเท่ากันเลย ความต่างคือ ไม่ต้องลงทุนเรื่องการ โครงการจัดพิมพ์นะครับจัดพิมพ์ต่างๆไม่ต้อง นะครับเป็นดิจิตอลหมดนะครับ ก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายแบบ 100% นะครับแบบ 100% แต่รางวัลยังเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ L6N3 คงมีอยู่เท่านี้นะครับสิ่งที่กำลังจะพูดที่ว่านั้นช่วงนี้มีการเปลี่ยน ไปจากเดิมก็คือ สลากที่จะออกในวันที่1 สิงหาเปลี่ยนเป็น31กรกฎาคมนะครับ31กรกฎาคม นะครับ ก็มีการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ1สิงหาเปลี่ยนเป็น31กรกฎาคมนะครับส่วนสำหรับพวกเรา นะครับสำหรับพวกเราเนี้ยซึ่งเป็นนักค้าสลากเนี่ยนะครับนักค้าสลากก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวหลายคนจะมัวจะไปเที่ยว <laughs> หาทางไปเที่ยว อันนี้ซะนะครับ6 วันนี้จะแย่เลยนะครับเดี๋ยวจะพลาดนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำสลากซื้อกับสลากจองนะครับลองดูครับ ข่าวสารเกี่ยวกับการจำหน่าย27กรกฎาคมนะครับประกาศเรื่องกำหนดวันทำรายการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อันนี้นะ เป็นประกาศนะครับ ลองมาดูรายละเอียดของประกาศอันนี้นะครับ รายละเอียดของประกาศนี้ก็จะมี ผู้ประกาศนะครับงานจำหน่ายนะครับ บันทึกวันที่27นะครับกำหนดให้ทำการซื้อ งวด16สิงหาวันที่3สิงหา2566นะครับ สลากจองงวด1กันยาให้ทำวันที่4ใช่ไหมมันล่นขึ้นไป1วันเรามาดูรายละเอียดในเอกสารนะครับ บอกว่า ประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเรื่องกำหนดวันทำรายการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลซื้อจองนะครับ ตามประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรื่องกำหนดวันทำรายการซื้อกำหนดวันทำรายการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลลงวันที่ 25 กรกฎาคม 2566 โดยได้กำหนดวันทำรายการซื้องวดวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ 2566 และวันทำรายการสลากจองงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นั้น อาศัยอำนาจตามมาตราตามความในมาตรา 17 มาตรา 19 และมาตรา 35 แห่งพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พ.ศ. 2517 และที่แก้ไขเพิ่มเติม พ.ศ. 2562 นะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอยกเลิกประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรื่องกำหนดวันซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลลงวันที่ 25 กรกฎาคม 2566 ดังกล่าว โดยได้กำหนดวันซื้อจอง สลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้นะครับ แสดงว่ามีประกาศเก่าออกไปนะครับตอนนี้ ยกเลิกอันเดิมแล้วเอาอันนี้เป็นของใหม่นะครับ 1 ครับ กำหนดให้ทำรายการสลากซื้อนะครับหวยซื้อนั่นแหละ ในงวดวันที่ 16 สิงหานะครับที่ จะออกเราจะต้องขายนี่นะครับ 16 สิงหาสลากซื้อนะครับ ให้ทำในวันที่ 3 สิงหาคม 2566 เปลี่ยนไปจากธรรมดาวันที่4นะครับเปลี่ยนเป็นวันที่ 3 นะครับ 2 กำหนดให้ทำรายการสลากจองนะครับจองล่วงหน้านะครับจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 กันยานะครับ จองงวด 1 กันยา ให้ทำในวันที่ 4 สิงหาคม 2566 ครับสรุปว่าล่นใกล้เข้ามา1วันนะครับล่นใกล้เข้ามา1วัน ทั้ง3กิจกรรมเลยนะครับ หวยที่จะออกในวันที่1 สิงหาก็มาออก 31 กรกฎาคมนะครับหวยซื้อที่จะออกในวันที่4 สิงหาก็ออกเป็นวันที่ 3 สิงหาหวยจองที่เคยจะต้องมาจองวันที่5นะครับ5 สิงหาก็เปลี่ยนเป็นวันที่ 4 สิงหา นะครับ แต่ที่เราจะไปรับหวยวันที่ 5 สิงหาที่ไปรษณีย์ยังเหมือนเดิมนะครับ <laughs> บอกว่าจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันประกาศณวันที่27 โทษ 27 กรกฎาคม 2566 ครับพันโทหนุนสันสนาคมนะครับผอ.สำนักงานสลากนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลง งวดนี้ที่จะถึงนี้นะครับ ก็หลายคนถามเข้ามานะครับก็เลย ทำอันนี้เพิ่มอีกทางหนึ่งนะครับกลัวว่าจะไปอะไรล่ะเที่ยวเพลิน6วันซะ <laughs> นะครับมัวแต่วางแผนเที่ยวลืมวางแผนทำมาหากินแย่เลยนะครับเดี๋ยวจะพลาดเวลาซะนะครับเริ่มล่นเข้ามาวันหนึ่งครับ ซื้อหวยซื้อเปลี่ยนจากวันที่4เป็นวันที่3นะครับหวยจองเปลี่ยนจากวันที่5เป็นวันที่4นะครับ ส่วนการไปรับหวยที่ไปรษณีย์อะไรเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับวันที่5อะไรเหมือนเดิมอันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็กลัวว่าจะไปเที่ยวเพลินซะเลยลืม <laughs> ว่าการทำมาหากินปกติของเรามีการล่นเวลาเข้ามานะครับ ก็มีข่าวมาบอกให้เพื่อนๆนักค้าสลากทุกท่านทราบแค่นี้นะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับในช่วง การหยุดยาว 6 วันนี้นะครับร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบอกเพื่อนๆว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ ในเนื้อหาเกี่ยวกับการค้าสลากนะครับการสอนภาษาอังกฤษนะครับและการรีวิวรถยนต์นะครับ BYD นะครับ BYD นะครับDolphin นะครับซึ่งเพิ่งซื้อมานะครับ เพิ่งซื้อมาเพื่อรีวิวครับลองมาดูว่า รถคันนี้ดีอย่างไรนะครับใช้เป็นยังไงนะครับก็คนที่ติดตามอย่าลืมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ please.